ครับวันนี้มาชมบรรยากาศครับ นิวโกมินภาพยนตร์ สุรินทร์ในงานฌาปนกิจศพครับวันนี้ ที่บ้านโสระถาวรตำบลคูตันอำเภอกาบเชิงครับ ช่วงนี้ทาง บ้านเจ้าภาพก็ได้ทำพิธีการเสร็จเรียบร้อย ครับตอนนี้ก็จะลองเครื่องครับ วันนี้สถานที่แคบๆนิดนึง ครับบริเวณแคบมากนะครับบ้านเจ้าภาพอยู่ทางนู้น วันนี้ใช้บนถนนเลยครับ บนถนนเลยวันนี้เครื่องปั่นช่างโจ้มิวสิกนะครับกาบเชิงมีการมีงานเรียกใช้ได้
หรือบ่
แงน
โจกรุ๊ปเฮ้ย
สถานที่ครับแคบครับวันนี้สามแยก ปิดถนน ชมกันโต้รุ่งเลยครับวันนี้ ช่วงนี้ก็ จะเทสเสียงครับ
ตกใจเบิดเว้ยเนาะ
<laughs>
กำลังจับไฟอยู่เนาะ
ตอนนี้พิธีการทางสงฆ์ก็เสร็จแล้วครับ ตอนนี้ นิวโกมินก็จะ ทำการ test เสียง
ทำการเทสเสียงครับ
โชเฟอร์ขับรถแล้ว
ตู้ของเราวางข้างล่าง นะครับที่แคบๆเราก็วางข้างล่างครับมันจะ จอก็จะอยู่ข้างบน นะครับ ลักษณะจอนะครับตู้ลำโพงของเรา เดี๋ยวถอดเดี๋ยวนะ ถอด นี่ตัวนี้ ถอดไฟออกเลย นี่
ถอดยังไง ไฟตัวนี้
นี่ถอดออกเลย
มันคืนกันดิ
มันไม่กึ่งกันถอดพอโอเค เนื่องจากพนักงานของเราเสียบ220ครับไฟ12โวลต์ ระเบิดเลยครับไม่สว่าง
จับเลยครับหน้าจอเลยวันนี้ วันนี้ลงจอลอย10 เมตร
โอ้
พร้อมกับ36ใบหน้าตู้
โอ้โห วันนี้คนบ้านๆครับเดินทางมาจากอำเภอปราสาท อากาศไฟแสงสีค่ำคืนนี้
พร้อมที่จะลั่นแล้วครับ มาไปฟังเสียงกัน เดี๋ยวค่อยไปตัดต่อ
บรรยากาศรวมๆครับกำลังจะลองเสียง